สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คาดว่าโครงการธงฟ้าสู่ชุมชนจำหน่ายสินค้าราคาถูกจะมียอดจำหน่ายประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท สามารถลดค่าครองชีพประชาชนได้ประมาณ สามสิบ ล้านบาทค่ะ พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดโครงการธงฟ้าสู่ชุมชนจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในราคาต่ำกว่าท้องตลาดร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ โดยปล่อยขบวนรถธงฟ้าเคลื่อนที่ออกจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์กรุงเทพมหานครลงพื้นที่จำหน่ายสินค้าตามแหล่งชุมชนในกรุงเทพมหานครโดยเน้นชุมชนแออัดและมีรายได้น้อยจุดละสองคันจากหนึ่งร้อยคันต่อวันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าโครงการนี้จะเข้าถึงประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้เป็นอย่างดีและคาดว่าจะมียอดจำหน่ายประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทสามารถลดค่าครองชีพประชาชนได้ประมาณสามสิบล้านบาท
ตำรวจแห่งชาตินะครับที่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปยังจุดพื้นที่ทั้งหมดโครงการเราเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆตลอดจนเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนานะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพอในระยะหนึ่งแล้วเราคงประเมินว่าความต้องการของประชาชนมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งจะปรับต่อไปให้ตรงตรงกับความต้องการของประชาชนนะครับอย่างไรก็ตามผมก็เข้าใจดีว่านะครับ
ส่วนทางด้านเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงในประเทศจีนนะคะก็ยังคงลดการระบายน้ำทำให้เกิดเนินทรายสูงหลายจุดส่งผลกระทบต่อการเดินเรือค่ะ สภาพแม่น้ำโขงตั้งแต่บริเวณชายแดนด้านอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายไปทางตอนเหนือจนถึงเมืองมองแขวงบ่อแก้วประเทศลาวลดลงอย่างต่อเนื่องหลายจุดมีเนินทรายเป็นบริเวณกว้างเนื่องจากฝนทิ้งช่วงในประเทศจีนมากว่าสองเดือนจึงมีการกักเก็บน้ำไว้ในเขื่อนและลดการระบายน้ำลงสู่ท้องเขื่อนท้ายเขื่อนเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้การเดินเรือเป็นไปด้วยความลำบากโดยเฉพาะเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ต้องลดปริมาณสินค้าลงกว่าร้อยละสิบจากการบรรทุกปกติขณะที่ชาวลาวในเมืองต้นผึ้งก็จะได้จับจองพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงปลูกพืชระยะสั้น ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะเกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตายโจมตีสถานีรถโดยสารที่ไนจีเรียมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก มือระเบิดซึ่งเป็นหญิงได้ปลดชนวนระเบิดที่ผูกติดอยู่กับตัวกลางสถานีรถโดยสารสาธารณะขณะกำลังมีผู้คนพลุกพล่านในเมืองดามาตูรูรัฐโยเบทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไนจีเรียเมื่อวานนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบคนและบาดเจ็บอีกสามสิบคนทางการไนจีเรียคาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มก่อการร้ายโบโกฮารัมซึ่งมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้าย ก่ออัลกออิดะและต่อสู้กับฝ่ายรัฐบาล เพื่อหวังสร้างรัฐอิสลามขึ้นในภูมิภาคแถบนี้ โดยในช่วงปีที่ผ่านมาโบโกฮารามได้โหมการโจมตีเป้าหมาย เจ้าหน้าที่ของรัฐและพลเรือน ตลอดจนลักพาตัวชาวบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กและผู้หญิง นอกจากนั้นยังเริ่มใช้มือระเบิดฆ่าตัวตายหญิงก่อเหตุมากขึ้นอีกด้วย และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวเที่ยงได้ในเวลา สิบสองนาฬิกา สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
กล้วยไม้สวยงามและคงทน ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย สื่อความหมายมากมาย ขอเชิญคนไทยร่วมกันอุดหนุนดอกกล้วยไม้ของเกษตรกรไทยในทุกโอกาส ทั้งการประดับตกแต่ง การสร้างสรรค์งานศิลป์ การจัดประชุมสัมมนา งานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง เพลิดเพลินกับการชมและซื้อกล้วยไม้หลายสายพันธุ์ ที่ตลาดกล้วยไม้คุณภาพ ข้างทำเนียบรัฐบาล ริมคลองผดุงกรุงเกษม ตั้งแต่เชิงสะพานอรไทยถนนลูกหลวง ถึงเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ จำหน่ายทุกวัน ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด